มีคนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณ อ่ะดูซิว่าจริตมารยาอะไรของคุณที่ทำให้คนคนนี้ถึงเข้ามาหลงเสน่ห์คุณฉ่ำๆแบบนี้ <laughs> ชอบมากเลยหัวข้อนี้อ่ะแม่หมอเข้าเรื่องค่ะโอเคได้ คนคนนี้เป็นไงคะโอ้โหเป็นคนที่ยังไงอะต่อหน้าสาธารณะโอ้โหไพ่ประสังฆราชขึ้น ต่อต่อหน้าสาธารณะทั่วไปนะคุณเขาจะเป็นคนที่แบบโอ้ดูสุขุมนุ่มลึก น่าเคารพนับถือมาก เป็นเหมือนท่านผอท่านประธานนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะขี้เก๊กไปถึงไหนเออไพ่บอกแบบนี้นะเป็นคนขี้เก๊กเป็นคนที่ดูขรึมนะคะดูนิ่งดูขรึม ดูสุขุมเออพูดเล่นก็ไม่ได้เออจะจะมาแบบเจาะแจ๊จะมาแบบเออให้คนนั้นตะลุงตุงนางให้ดูเขาในภาพพจน์ที่ไม่ดีก็ไม่ได้เออเป็นคนที่รักษาภาพพจน์นะคนคนนี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเออหรือว่านางเนี่ยจะเป็นคนที่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บแป๊บหนึ่งไม่มันออกไปไหนเนี่ยฮะเออไม่ต้องตรงนี้ <laughs> ลูกดวงอาจจะงงนะลูกดวงคนใหม่ๆแต่คนเก่าๆน่าจะชินแล้วแหละกับแม่หมอเออแม่หมออ้อหลอมากคลิปนี้อ่ะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ดูภายนอกจะต้องคงความแบบดูเท่ดูเนียบนะคะทุกอย่างจะต้องดูเป๊ะตลอดเวลาเนาะไพ่ประสังฆราชขึ้นมาจะต้องเก็บจริตมารยาเก็บเอาไว้เออไม่ให้ใครรู้เออซ่อนเอาไว้เออซ่อนฉ่ำมาก นะดูขรึมเออดูดูยังไงดีอ่ะดูขี้เก๊กมะเออเขาเป็นคนขี้เก๊กเออแล้วก็เป็นคนที่ชอบรักษาภาพพจน์ไว้ตลอดเวลา เออคนคนนี้นะคะเป็นคนที่แอบชอบแอบปลื้มคุณ เรียกได้ว่าหลงเสน่ห์คุณเออนี่แหละเวลาแม่หมออ่านแม่หมอต้องอ่านแบบเน้นๆแบบนี้ก็จะไหมเออพลังงานฉันเริ่มกลับมาแล้วนะหลังจากที่ฉันรักษาอาการนะหลังหลังจากที่แม่หมอนะคะไปรับยาเนาะบำรุงเออคอหอยมา <laughs> พลังงานดีดาก็เริ่มกลับมาแล้วเอออ่ะทีนี้ต่อกันเลยค่ะ ทำไมเขาถึง หลงเสน่ห์คุณเขาบอกว่า แข่งขันขึ้นอ่ะอุ้ยอุ้ยคุณดูฮอตนะ คุณโซฮอตนะคะถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้เออคุณเป็นคนหนึ่งคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่แต่ไพ่บอกว่าคุณฮอตนะคะโอ้ยเราก็ดีอยู่เนาะ เราก็มีดีพอตัวอยู่ใช่ปะ <laughs> ถ้าไม่ดีพอตัวเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาหลงเสน่ห์เราหรอกเออไอเนี่ยไพ่มันสื่อแบบชัดเจนมากเลยว่าลูกดวงของแม่หมอเนี่ยก็มีมีความฮอตมีลูกเล่นเออมีทีทีท่าทีจริง <laughs> <laughs> มีจริตมารยาเออเขาเรียกว่าใช้เป็นเนี่ยเนี่ยมีแต่คนเข้ามาแย่งคุณเข้ามาตูมคุณนะ แข่งขันคุณอ่ะ คุณเป็นคนยังไงอ่ะเป็นคนที่วางตัวเป็นนะแล้วก็แต่งตัวเป็นละการเออการแข่งขันหรอจะต้องเป็นคนที่เก่งมากเลยอ่ะชอบเรื่องของการแข่งขันชอบความท้าทายนะ คุณเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อเออชอบมีอะไรให้ให้เขาเนี่ยได้ลุ้นระทึกทุกวินาที ว่าคุณจะเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมเออเออเออเป็นคนที่ดูโดดเด่นด้วยเห็นไหมบอกแล้วลูกสาวฉันอ้อรอกว่าฉันอีกเนี่ยเนี่ยขนาดตัวแม่อ่านไพ่เนี่ยคิดดูแล้วตัวลูกๆฉันจะขนาดไหนเธอดู คุณ คุณ so hot มากในสายตาเขาอืม มันเฉิดฉายมันทะลุเพดานไปแล้ว <laughs> ดวงออร่ามันจับโอ้ เนี่ยจริตมารยาความเป็นผู้ยุงผู้หญิงเห็นไหมดูแลตัวเองดีมากเลย นี่แหละเนาะที่เขาเรียกว่าแม่เสือสาวซ่อนอยู่ในร่างของอวตารเออคุณเป็นแม่เสือสาวเออที่ซ่อนอยู่ในความเงียบนะคะความสงบอืม ความเป็นธาตุน้ำนะแล้วก็เป็นธาตุไฟ นะธาตุน้ำเนี่ยเป็นภายนอกคนที่ไม่สนิทกับคุณจะมองไม่ออกเลยว่าคุณมีพลังงานธาตุไฟอยู่ในในตัวของคุณ ซึ่งพลังงานธาตุไฟเนี่ยคุณจะเอาออกมาก็ต่อเมื่อมันมันจะต้องมีกุลกลอุบายจะต้องมีเหยื่อให้คุณได้ได้เข้ามาเอ่อได้ปลดปล่อยพลังงานภายในของคุณ ไพ่ก็ยังบอกอีกว่านะ ใครนะคะที่เข้ามาเห็นคุณนะต่างจะต้องหยุดมองเออหยุดมอง หยุดมองช่ำๆไปเลยทำไมต้องหยุดมองคะแม่หมอก็ดูสิเรา ยังไงเรามันอืมเรามันตัวแม่ตัวมัมเนี่ยเนี่ยตัวจึ้งขนาดนี้เออไอ้หยุดมองให้มันรู้ไป <laughs> เสน่ห์ออร่าความแพรวพราวความมั่นใจตัวเองของคุณนะคะความน่ารักความสดใสเออขณะที่โลกใบนี้วุ่นวายมากแต่คุณก็ ฉันสดใสของฉันโลกนี้คือโลกความสดใสความร่าเริงของฉันฉันไม่ชอบคิดอะไรเยอะแยะเออปัญหาเยอะแยะไปพ้นฉันฉันชอบมีสีสัน <laughs> คุณเป็นคนที่สดใสเฮฮานะคะความร่าเริงนะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักแบบเด็กๆอ่ะเออซึ่งพลังงานตรงเนี้ยเขาไม่มี คนอื่นไม่มีให้เขาด้วย แสดงว่าเขาคนนี้อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวความตึงเครียด มากๆ แต่พอเขามาเจอคุณเขาหายเครียดเอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าตกหลุมพรางแล้วไหมอ่ะหาพ่อพ่อหนุ่มเสือ พ่อหนุ่มเสือตกหลุมพรางลูกดวงฉันแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วอยากเข้ามาในแผนที่ลูกดวงฉันนะเออฉันขนาดนี้ลูกดวงฉันหนักกว่าฉันสิบเท่านะฉันบอกเลย เนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยเขาค่อนข้างที่แบบโอ้ยอยากได้อยากครอบครองอยากเป็นอยากเข้ามาเป็นพ่อพระเอกนะคอยคุ้มกันนะเป็นอะไรบริการให้คุณเป็นบริการส่วนตัวให้คุณเออเออเออนี่แหละนี่แหละเริ่มแล้วนะฉันว่าเริ่มแล้วนะเร็วๆนี้เขาอาจจะอยู่ไม่ติดอาจจะอยู่ไม่นิ่งแล้วนะอาจจะไม่เป็นไม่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 รับบทเป็นผอแล้วนะแต่จะมารับบทเป็นบริการอยู่ข้างกายคุณแทนค่ะโอ้นี่คือคำทำนายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครรู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์คะจริตมารยาเรามันตรงกี่ข้อคะ <laughs> ก็สามารถนะคะเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจนะคะให้น้ำชากาแฟให้ค่ายาคอหอยแม่หมอได้นะให้กำลังใจแม่หมอเยอะๆนะช่วงนี้แม่หมอโอ้สู้บึกบึนมากนะคะใครสนใจนะคะอยากให้ค่าครูให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอก็ให้ผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะให้กำลังใจเยอะๆนะแม่หมอจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเยอะๆเออและเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักเนี่ยจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพค่ะที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะนี่คือเรื่องจริงเพราะมีเพื่อนๆหลายคนนะหลังจากที่เขาโอนเงินมาเขาก็ได้พรตามที่เขาขอทุกประการ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ย่า แล้วมีหลายๆคนด้วยหลังจากที่เขาเอ่อโอนเงินมาเขาถูกหวยกันเพียบเลยเธอศักดิ์สิทธิ์มาก ต้องลองขอท่านดูนะหรือว่าเราต้องการจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนนะในพิธีกรรมงานต่างๆก็ลองจ้างติดต่อแม่หมอมาได้นะแม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นเนาะไปสร้างองค์ปู่ย่าทั้งเป็นหมอดูทั้งเป็นนางรำฉันทำทุกอย่างเพื่อจะได้รีบสร้างท่านให้เสร็จๆตามสัจจวาจาเนาะเออเพราะฉะนั้นใครอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ลองไปบนบานศาลกล่าวดูนะนะส่วนใครที่ต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายในการรำก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ